ลาว ยิ่งรู้จักยิ่งรักหมดใจ เจาะลึก สิบ Soft Power ที่เปลี่ยนโลกให้เดินช้าลง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนออกเดินทางข้ามพรมแดน ไปสัมผัสกับดินแดนที่ขึ้นชื่อว่ามีเวลาเป็นของตัวเอง ดินแดนที่ความเร่งรีบของโลกสมัยใหม่ ดูเหมือนจะทำอะไรพวกเขาไม่ได้ นั่นคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเหล่านักเดินทางสะพายเป้จากยุโรป อเมริกา หรือแม้แต่เพื่อนบ้านอย่างพวกเรา ถึงได้หลงรักประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลแห่งนี้แบบหัวปักหัวปั๊ม เรื่องที่หนึ่งวิถีชีวิตที่เดินช้าลง มนต์เสน่ห์แห่งการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในวันที่โลกหมุนไวราวกับพายุ ทุกคนต้องตื่นมาแข่งกับเวลา แต่พอคุณก้าวเท้าเข้าสู่เมืองอย่างหลวงพระบางหรือปากเซ สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกคือความสงบครับ จังหวะชีวิตที่พอดี ชาวต่างชาติเขาอัศจรรย์ใจมากนะครับ ที่เห็นคนลาวใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่เร่งร้อนพ่อค้าแม่ค้ายังคงยิ้มแย้ม แม้จะขายของได้ไม่มาก การนั่งจิบกาแฟริมโขงดูพระอาทิตย์ตกดิน กลายเป็นกิจกรรมหลักที่นักท่องเที่ยวถวิลหา ลาวสอนให้โลกรู้จักคำว่า ช้าลงเพื่อเห็นความสวยงามรอบตัว นี่คือ Soft Power ที่ทรงพลังที่สุดครับ เพราะมันเป็นการเยียวยาจิตใจคนที่เหนื่อยล้าจากเมืองใหญ่ได้อย่างชะงัดนัก ความเงียบที่ทรงพลัง นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกมักจะบอกว่า ลาวคือสถานที่ที่พวกเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง ความเงียบสงบในยามเช้าที่มีเพียงเสียงสวดมนต์แว่วมา หรือเสียงกระดิ่งจักรยานเบาๆ มันคือบรรยากาศที่หาไม่ได้แล้วในมหานครทั่วโลก ความเรียบง่ายนี้แหละครับ ที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนให้กลับมาหาลาวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องที่สอง วัฒนธรรมการนุ่งผ้าซิ่น ความงดงามที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ถ้าคุณเดินไปตามถนนในลาว คุณจะพบกับภาพที่สวยงามจับตา นั่นคือหญิงสาวชาวลาว ตั้งแต่นักเรียนไปจนถึงข้าราชการ ยังคงนุ่งผ้าซิ่นอย่างเป็นปกติในชีวิตประจำวันครับ ความภูมิใจบนผืนผ้า Soft Power เรื่องการแต่งกายของลาวแข็งแกร่งมากครับ ผ้าซิ่นลาวไม่ใช่แค่เครื่องนุ่งห่ม แต่มันคือการบอกเล่าประวัติศาสตร์และฐานะทางวัฒนธรรม ลวดลายที่ปักอย่างประณีต สีสันที่ดูสุภาพแต่ทรงพลัง ทำให้ชาวต่างชาติเห็นแล้วต้องขอซื้อกลับไปเป็นของฝาก หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวหญิงหลายคนก็เลือกที่จะซื้อมันนุ่งเพื่อเข้าวัดวาอารามตามวิถีลาว เอกลักษณ์ที่โลกยอมรับ ความสม่ำเสมอในการรักษาเอกลักษณ์นี้ทำให้โลกเห็นว่า ความทันสมัยไม่จำเป็นต้องทำลายของเก่าเสมอไป การที่คนลาวภูมิใจในผ้าซิ่นของตนเองทำให้ชาวโลกมองเห็นถึงความอ่อนช้อย และความนบนอบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผืนผ้าซิ่นลาวจึงกลายเป็นทูตวัฒนธรรมที่เดินทางไปปรากฏโฉมบนเวทีโลก และในสายตาชาวต่างชาติได้อย่างภาคภูมิใจครับ การร้อยเรียงความเรียบง่ายเข้ากับความงาม ทุกคนเห็นไหมครับว่า ทั้งวิถีชีวิตที่เดินช้าลง และการนุ่งผ้าซิ่น มันมีจุดร่วมอย่างหนึ่งคือ ความเคารพในตัวตนครับ ลาวไม่ได้พยายามจะเป็นเหมือนใคร แต่ลาวเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างดีที่สุด การเดินช้าไม่ได้แปลว่าไม่ก้าวหน้า แต่เป็นการก้าวไปอย่างมั่นคง และไม่ทิ้งรากเหง้า ส่วนผ้าซิ่นก็ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่น แต่เป็นเรื่องของความศักดิ์ศรีทางวัฒนธรรม ที่ชาวต่างชาติเห็นแล้วรู้สึกประทับใจในความหนักแน่นนี้ครับ เรื่องที่ สาม รสชาติจัดจ้านของตำหมักหุ่งและอาหารลาว ความนัวที่ไร้พรมแดน ถ้าถามนักท่องเที่ยวว่าชอบอะไรที่สุดในอาหารลาว คำตอบอันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นตำหมักหุ่งครับ แต่รู้ไหมครับว่าตำหมักหุ่งแบบลาวแท้ๆนั้น มีเสน่ห์ที่ต่างจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิง ความนัวที่เป็นเอกลักษณ์ ชาวต่างชาติที่มาถึงลาว เขาจะทึ่งกับปลาแดกหรือปลาร้าลาวครับ มันมีความหอม มีความลึกของรสชาติที่ทำให้ตำหมักหุ่งถ้วยนั้น นัวจนหยุดไม่ได้ การใช้มะละกอเส้นใหญ่ๆ กรอบๆ คลุกเคล้ากับพริกกระเทียม และน้ำปลาแดกปรุงรสสุกที่เป็นสูตรเฉพาะทำให้มันกลายเป็นอาหารที่ปลุกวิญญาณนักท่องเที่ยวได้ดีเยี่ยมครับ นอกจากนี้ยังมีลาวปลา หรือเอาะหลาม อาหารท้องถิ่นที่ใช้สมุนไพรพื้นบ้านนานาชนิด ซึ่งชาวต่างชาติเขามองว่านี่คืออาหารที่สะอาดและดีต่อสุขภาพ เพราะเน้นผักและสมุนไพรสดๆ จากธรรมชาติครับ วัฒนธรรมการกินด้วยมือและข้าวเหนียว สิ่งที่มัดใจต่างชาติได้อีกอย่างคือ กระติบข้าวเหนียวครับ การได้ปั้นข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มกับน้ำแจ่ว หรือกินคู่กับลาบ เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความเป็นกันเอง อาหารลาวจึงไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่มันคือวัฒนธรรมการแบ่งปันที่ทำให้คนแปลกหน้ากลายเป็นมิตรกันได้บนโต๊ะอาหารครับ เรื่องที่ สี่ เสน่ห์กาแฟที่ปลูกด้วยหัวใจ ขุมทรัพย์สีดำจากที่ราบสูงโบโลเวน จากของคาวเราขยับมาที่เครื่องดื่มกันบ้างครับ รู้ไหมครับว่า ลาวคือหนึ่งในผู้ผลิตกาแฟชั้นยอดของโลก โดยเฉพาะกาแฟที่มาจากที่ราบสูงโบโลเวน ในแขวงจำปาสัก กาแฟจากดินภูเขาไฟโบราณ ชาวต่างชาติที่เป็นคอกาแฟตัวจริง เขาจะรู้ดีว่ากาแฟลาวมีรสชาติที่พิเศษมาก เพราะปลูกบนพื้นที่ที่เป็นดินภูเขาไฟเก่า มีความสูงและอากาศที่พอเหมาะ ทำให้เมล็ดกาแฟมีความเข้มข้น และกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ปัจจุบันเราจะเห็นร้านกาแฟเก๋ๆในหลวงพระบางหรือเวียงจันทร์ที่นำเมล็ดกาแฟท้องถิ่นมาคั่วและชงแบบประณีตทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสรสชาติระดับพรีเมียม ในบรรยากาศที่แสนจะ slow life จิตวิญญาณของผู้ปลูก Soft Power ของกาแฟลาวไม่ได้อยู่ที่รสชาติอย่างเดียว แต่อยู่ที่เรื่องราวครับ ชาวต่างชาติเขาชอบใจที่เห็นชาวบ้านปลูกกาแฟแบบเกษตรอินทรีย์ ใส่ใจในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเก็บด้วยมือไปจนถึงการตากแห้ง การได้จิบกาแฟลาวหนึ่งแก้ว จึงเหมือนกับการได้สนับสนุนชุมชน และได้สัมผัสกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของลาวอย่างแท้จริงครับ ความอร่อยที่มาจากความจริงใจ ทุกคนเห็นไหมครับว่าทั้งอาหารและกาแฟของลาว มันมีจุดเด่นคือ ความเป็นธรรมชาติและความจริงใจในการปรุงครับ คนลาวไม่ได้พยายามปรุงแต่งให้อาหารดูหรูหราจนเกินจริง แต่เขาเน้นที่ความสดของวัตถุดิบ และความเข้มข้นของรสชาติแบบดั้งเดิม ส่วนกาแฟก็เปรียบเสมือนของขวัญจากผืนดินที่พวกเขาดูแลอย่างดี สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกว่า เขาได้สัมผัสกับรสชาติที่แท้จริง ที่หาได้ยากในโลกอุตสาหกรรมอาหารปัจจุบันครับ เรื่องที่ ห้า ประเพณีใส่บาตรข้าวเหนียว พลังแห่งศรัทธา ท่ามกลางสายหมอก ถ้าใครไปหลวงพระบางแล้วไม่ได้ตื่นมาใส่บาตรข้าวเหนียว ถือว่ายังมาไม่ถึงลาวครับ นี่คือภาพที่ชาวต่างชาติมองว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางวัฒนธรรมที่ยังมีลมหายใจอยู่ ความสงบที่ขับเคลื่อนด้วยศรัทธา ในยามเช้าที่แสงอาทิตย์ยังไม่ส่องแสงเต็มที่ ชาวต่างชาติจะเห็นภาพแถวพระสงฆ์และสามเณรนับร้อยรูป นุ่งจีวรสีส้มสด เดินเรียงแถวอย่างสงบเงียบผ่านถนนสายเก่า โดยมีชาวบ้านนั่งคุกเข่ารอถวายข้าวเหนียวร้อนๆอย่างนอบน้อม ภาพนี้มันทรงพลังมากครับสำหรับคนที่มาจากสังคมที่วุ่นวาย และเต็มไปด้วยวัตถุนิยม เขาเห็นถึงความเรียบง่าย ความกตัญญู และการแบ่งปันที่บริสุทธิ์ การมีส่วนร่วมของคนทั้งโลก Soft Power เรื่องนี้ไม่ได้หยุดแค่ให้คนยืนดูนะครับ แต่นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลือกที่จะไปนั่งลงข้างๆชาวบ้าน เรียนรู้วิธีการปั้นข้าวเหนียว และร่วมใส่บาตรด้วยความเคารพ การได้สัมผัสถึงความสงบในจิตใจผ่านประเพณีนี้ คือสิ่งที่ชาวต่างชาติบอกว่า มันคือการชำระล้างจิตใจที่หาซื้อไม่ได้จากที่ไหนครับ เรื่องที่ หก สถาปัตยกรรมวัดวาอารามที่อ่อนช้อย ศิลปะล้านช้างที่โลกต้องก้มกราบ ต่อจากเรื่องใส่บาตรเรามาดูบ้านของพระธรรมกันบ้างครับ วัดในลาว โดยเฉพาะในหลวงพระบาง มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจนได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลก หลังคาที่ดูเหมือนนกกำลังโผบิน ชาวต่างชาติที่หลงรักในงานสถาปัตยกรรม เขาจะทึ่งกับวัดเชียงตองครับ ด้วยรูปทรงหลังคาที่ซ้อนกันหลายชั้น และลาดต่ำลงมาเกือบถึงพื้นดิน มันดูอ่อนช้อยและดูละมุนละไมต่างจากวัดในที่อื่นๆ เขาจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการมองดูต้นทอง หรือภาพประดับกระจกสีด้านหลังอุโบสถ ซึ่งสะท้อนถึงฝีมือช่างศิลป์ลาวที่ละเอียดประณีตอย่างหาตัวจับยาก ความงามที่เข้าถึงได้ วัดในลาวไม่ใช่แค่โบราณสถาน แต่มันคือพื้นที่ส่วนรวมครับ นักท่องเที่ยวจะเห็นสามเณรนั่งเรียนหนังสือ เห็นชาวบ้านมาทำความสะอาดวัด ภาพเหล่านี้ทำให้สถาปัตยกรรมที่สวยงามดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา ชาวต่างชาติเขาประทับใจที่เห็นว่าของเก่าแก่ขนาดนี้ยังถูกรักษาและใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่ตั้งโชว์ไว้เฉยๆ นี่คือ Soft Power ที่บ่งบอกถึงความรุ่มรวยทางอารยธรรม ที่ลาวรักษาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นครับ การสะท้อนถึงความศรัทธาที่กินใจชาวโลก ทุกคนเห็นไหมครับว่า ทั้งการใส่บาตรและวัดวาอาราม มันสะท้อนถึงคำว่าความสงบภายในครับ ในขณะที่โลกภายนอกกำลังหมุนไปอย่างบ้าคลั่ง แต่คนลาวยังคงตื่นเช้ามาทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบ และดูแลวัดวาอารามให้สวยงามอยู่เสมอ สิ่งนี้แหละครับที่มัดใจชาวต่างชาติ เพราะมันทำให้เขาเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องหรูหรา แค่มีความสงบและความศรัทธา ชีวิตก็ดูมีคุณค่ามหาศาลแล้วครับ เรื่องที่ เจ็ด เพลงพื้นบ้านและเสียงแคนแห่งลุ่มน้ำโขง จิตวิญญาณที่เป่าผ่านไม้ไผ่ ถ้าจะพูดถึงเครื่องดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ของลาวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งนั้นคือแคนครับ แล้วรู้ไหมครับว่า เสียงแคนลาวได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากองค์การยูเนสโกเรียบร้อยแล้ว ท่วงทำนองแห่งธรรมชาติ ชาวต่างชาติเขาอึ้งมากนะครับ ที่เห็นเครื่องดนตรีทำจากไม้ไผ่หน้าตาเรียบง่าย แต่พอเป่าออกมาแล้วกลับมีเสียงประสานที่ซับซ้อน และกินใจอย่างบอกไม่ถูก เสียงแคนสามารถเป็นได้ทั้งความเศร้าที่บาดลึก และความสนุกที่ทำให้คนต้องโยกย้ายตาม นักท่องเที่ยวที่มาเดินตลาดมืดมักจะหยุดยืนฟังคนตาบอด หรือเด็กๆเป่าแคนด้วยความหลงไหล เพราะมันคือเสียงที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตริมน้ำโขงที่แท้จริง หมอลำและศิลปะการขับร้อ นอกจากตัวเครื่องดนตรีแล้ว การขับลำหรือการร้องเพลงพื้นบ้านลาว ก็เป็น Soft Power ที่แรงมากครับ ถึงฝรั่งจะฟังไม่ออกว่าแปลว่าอะไร แต่เขาสัมผัสได้ถึงอารมณ์และจังหวะที่ลงตัว การเห็นคนลาวล้อมวงเป่าแคนขับลำในงานสังสรรค์ มันแสดงถึงความสามัคคีและความสุขที่ไม่ได้ปรุงแต่ง ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกเข้าถึงง่าย และอยากเข้ามามีส่วนร่วมในวัฒนธรรมนี้ เรื่องที่ แปด เทศกาลบุญประเพณี ความสนุกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังศรัทธา คนลาวมีงานบุญแทบจะทุกเดือนครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าฮีตสิบสอง ครอง สิบสี่ และแต่ละงานก็มีเสน่ห์จนนักท่องเที่ยวต้องจัดตารางบินมาให้ตรงวัน บุญมหาชาติและบุญผะเหวด งานบุญของลาวไม่ได้มีแค่ไปวัดทำบุญนะครับ แต่มันคือการเปิดบ้านต้อนรับแขกเหรื่อ ชาวต่างชาติที่หลงเข้าไปในหมู่บ้านช่วงมีงานบุญ จะถูกดึงมือให้ไปนั่งกินข้าว ถูกชวนให้ดื่มน้ำขาว สาโท และถูกสอนให้ฟ้อนรำอย่างเป็นกันเอง ความชิบหายเดียวที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะไม่ได้กลับที่พักง่ายๆ เพราะความใจดีของคนลาวครับ สงกรานต์หรือบุญเดือนห้าที่อ่อนโยน ในขณะที่หลายที่อาจจะเน้นปาร์ตี้โฟมหรือสาดน้ำแรงๆ แต่ที่หลวงพระบางหรืองานสงกรานต์ลาว ยังคงเน้นการสรงน้ำพระ การก่อเจดีย์ทราย และการแห่นางสังขารที่สวยงามอ่อนช้อย ชาวต่างชาติเขาชอบมากนะครับ ที่ได้เล่นน้ำอย่างสนุกสนานไปพร้อมกับการเห็นรากเหง้าของประเพณีที่ยังไม่ถูกทำลายด้วยธุรกิจจนเกินไป งานบุญลาวจึงเป็น Soft Power ที่ส่งต่อความสุขและมิตรภาพที่จริงใจที่สุดให้แก่ผู้มาเยือน ความบันเทิงที่สร้างความผูกพัน ทุกคนเห็นไหมครับว่า ทั้งเสียงแคนและงานบุญ มันคือสะพานที่เชื่อมคนลาวเข้ากับคนทั้งโลก ดนตรีไม่ต้องมีคำแปล และรอยยิ้มในงานบุญก็ไม่ต้องใช้ภาษาพูด ลาวใช้ความรื่นเริงที่เกิดจากความศรัทธามาเป็นแรงดึงดูดทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกว่าเขาไม่ได้แค่คนนอกที่มาเดินดู แต่เขาคือแขกคนสำคัญที่ได้รับอนุญาตให้มาร่วมแบ่งปันความสุขด้วยกัน นี่คือเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Soft Power ที่เงินซื้อไม่ได้ครับ เรื่องที่ เก้า ความซื่อสัตย์และรอยยิ้มที่จริงใจ สมบัติล้ำค่าที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ ชาวต่างชาติที่เดินทางไปทั่วโลก มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สิ่งที่น่ารักที่สุดในลาวคือคนลาวครับ รอยยิ้มที่ไม่มีวาระซ่อนเร้น Soft Power ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลาว คือความจริงใจครับ รอยยิ้มของคนลาวไม่ใช่รอยยิ้มเพื่อการพาณิชย์ หรือยิ้มเพราะถูกสั่งให้ยิ้มในฐานะงานบริการ แต่มันคือรอยยิ้มที่ออกมาจากความเมตตาและมิตรภาพจริง ๆ นักท่องเที่ยวหลายคนทึ่งมาก เวลาลืมของไว้ตามร้านอาหาร หรือลืมกระเป๋าไว้บนรถโดยสาร แล้วพบว่าคนลาวพยายามตามหาเจ้าของเพื่อส่งคืนอย่างสุดความสามารถ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ความซื่อสัตย์นี้แหละครับ ที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจ จนกล้าที่จะเปิดใจรับวัฒนธรรมอื่น ๆ ของลาวเข้ามาในหัวใจ ความอ่อนน้อมและการให้เกียรติ คนลาวมีคำทักทายที่ไพเราะอย่างคำว่าสบายดี พร้อมกับการประนมมือไหว้ที่อ่อนช้อย สิ่งนี้สร้างความประทับใจให้แก่ชาวตะวันตกอย่างมากครับ เพราะมันสื่อถึงการให้เกียรติกันและกัน ความนบนอบนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน แต่หมายถึงการมีสัมมาคารวะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยากในสังคมปัจจุบันที่เน้นการแข่งขันและอีโก้ครับ เรื่องที่ สิบ อนาคตการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ลาว ปอดแห่งเอเชียที่โลกเฝ้ารอ เรื่องสุดท้ายที่ถือเป็นก้าวสำคัญของ Soft Power ลาว คือการวางตัวเป็นจุดหมายปลายทางสีเขียวของโลกครับ การท่องเที่ยวที่ไม่ทำลายรากเหง้า ในวันที่หลายประเทศสูญเสียตัวตนจากการท่องเที่ยวเชิงอุตสาหกรรม แต่ลาวกำลังมุ่งหน้าสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ ชาวต่างชาติสายอนุรักษ์ทั่วโลก หลงรักการไปเที่ยววังเวียงเพื่อพายเรือคายัก การไปเดินผ่านในแขวงหลวงน้ำทา หรือการไปดูวิถีชีวิตชนเผ่าบนภูเขาสูง ลาวฉลาดมากครับที่เลือกจะขายธรรมชาติที่ยังไม่ถูกปรุงแต่ง และวัฒนธรรมที่จับต้องได้ นี่คือ Soft Power ยุคใหม่ที่ตรงใจคนรุ่นใหม่ทั่วโลก ที่อยากเที่ยวแบบรับผิดชอบต่อโลกครับ ลาว แดนสวรรค์ของนักเดินทางรุ่นใหม่ ตอนนี้เราจะเห็นคนรุ่นใหม่จากทั่วโลก เดินทางมาลาวเพื่อหาประสบการณ์แบบใช้ชีวิตจริง หรือ Authentic Experience มากขึ้น ลาวไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทางผ่านอีกต่อไป แต่เป็นต้นแบบของการพัฒนาที่เอาความสุขของคนในพื้นที่ และความสมบูรณ์ของธรรมชาติเป็นตัวตั้ง อนาคตของลาวในเวทีโลกจึงไม่ใช่การเป็นเมืองที่ทันสมัยที่สุด แต่จะเป็นเมืองที่น่าอยู่และน่ากลับมาเยือนที่สุดในสายตาชาวโลกครับ การส่งมอบความประทับใจ ทุกคนเห็นไหมครับว่า สิบ เรื่องที่เราคุยกันมา สรุปได้สั้นๆว่า ความเรียบง่ายคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ลาวพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า แม้จะไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด แต่ถ้าเรามีวัฒนธรรมที่แข็งแรง มีธรรมชาติที่สมบูรณ์ และมีหัวใจที่งดงาม เราก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางใจของคนทั้งโลกได้ครับ Soft Power ของลาวไม่ได้เกิดจากการทุ่มงบประมาณโฆษณาพันล้าน แต่มันเกิดจากลมหายใจของคนในชาติ ที่ยังคงรักษาจารีตประเพณีไว้ได้เหนียวแน่น และความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นครับ ลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความผูกพันกับพวกเราอย่างลึกซึ้ง และความสำเร็จของพวกเขาในการรักษาตัวตนจนโลกหลงรัก ก็เป็นบทเรียนที่ดีให้กับพวกเราทุกคนครับ หากใครมีโอกาส อย่าลืมไปสัมผัสเสน่ห์เหล่านี้ด้วยตัวเองสักครั้งนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมลาวถึงเป็นดินแดนที่ยิ่งรู้จัก ยิ่งรักหมดใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม หากชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมช่วยกันส่งต่อความประทับใจนี้ออกไปให้กว้างไกลนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบใจหลายและสบายดีครับ